การสร้างแรงบันดาลใจ ในวันที่เราเหนื่อยที่สุด คือวันที่เราต้องกอดตัวเองให้แน่นที่สุด สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่คุณยังอยู่ตรงนี้ยังฟังยังเปิดใจถึงแม้คุณจะเหนื่อยอ่อนล้า หรืออาจจะรู้สึกหมดหวังกับอะไรหลายหลายอย่างในชีวิตก็ตาม วันนี้เราจะไม่มาบอกให้คุณ สู้ๆหรือพูดคำปลอบใจที่ฟังแล้วเหมือนจะไกลตัว เพราะเราเข้าใจว่า บางครั้งแค่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง มองไปข้างหน้าก็ยังไม่รู้จะก้าวไปทางไหนดีแล้วด้วยซ้ำ 1. ยอมรับความรู้สึก ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ในวันที่เรารู้สึกแย่สิ่งแรกที่อยากให้คุณทำไม่ใช่การฮึดสู้ไม่ใช่การฝืนยิ้ม แต่คือการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เหนื่อยได้ท้อได้ร้องไห้ก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา เพราะคนเราก็มีขีดจำกัดของใจเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าหลอกตัวเองว่าคุณไม่เป็นไร ถ้าคุณเป็น อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวจนมันกลายเป็นก้อนใหญ่ในอกเพราะคุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเลย 2. หายใจลึกๆแล้วมองดูว่า คุณมาไกลแค่ไหนแล้ว บางทีเรามัวแต่มองสิ่งที่ยังไปไม่ถึง จนลืมมองว่า ที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างจำได้ไหม วันที่คุณคิดว่าคุณจะไม่รอด แต่คุณก็รอดมาได้จำได้ไหม ปัญหาใหญ่ครั้งก่อนที่วันนี้มันกลายเป็นแค่เรื่องเล่า คุณเข้มแข็งมากนะแค่อาจจะลืมไปเท่านั้นเอง 3. จุดไฟในใจ ด้วยความฝันเล็กๆก่อน ในวันที่หมดแรงอย่ามัวแต่มองความฝันใหญ่ มันจะยิ่งรู้สึกไกลให้ลองมองหาความฝันเล็กๆแทน ตื่นมาดื่มกาแฟอร่อยๆสักแก้วอ่านหนังสือที่ชอบสักบทเดินออกไปเจอแสงแดด บางครั้งแรงบันดาลใจไม่ได้มาจากอะไรยิ่งใหญ่ แต่มาจากการมีชีวิตอยู่ แบบเรียบง่ายแล้วค่อยๆเติมเชื้อไฟใจวันละนิด 4. อย่าลืมว่า คุณมีค่าเสมอต่อให้ไม่มีใครพูดให้ฟังเลยก็ตาม ความล้มเหลวไม่ได้ลดคุณค่าของคุณ การร้องไห้ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ การหยุดพักไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ คุณมีคุณค่า ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรได้มากแค่ไหน แต่เพราะคุณเป็นคุณ นี่แหละ โลกนี้ยังต้องการคุณคนที่อาจจะยังไม่เห็นค่าของตัวเองในวันนี้ แต่วันหนึ่งคุณจะได้รู้ว่า ความเจ็บปวดในวันนี้ มันกำลังหล่อหลอมคุณให้แข็งแกร่งอย่างสวยงาม 5. ลุกขึ้นอีกครั้ง แค่ทีละก้าว อย่าคิดว่าคุณต้องเปลี่ยนชีวิตในคืนเดียว ไม่ต้องคิดว่าจะต้องกลับมาเหมือนเดิม เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิม คุณแค่ต้องก้าวเล็กๆหนึ่งก้าว ไม่ว่าจะช้าแค่ไหน ขอแค่ไม่หยุด ในทุกก้าวที่คุณเดินมันคือชัยชนะเล็กๆ ที่คุณควรภาคภูมิใจ 6. คุณไม่ได้เดินคนเดียว สุดท้ายนี้อยากให้คุณรู้ว่า บนโลกใบนี้ยังมีคนที่เคยล้มเคยหมดหวังเคยอยู่ในจุดที่คุณอยู่ตอนนี้เหมือนกัน พวกเขาลุกขึ้นได้ คุณก็ทำได้เหมือนกัน และถ้าคุณหันมองรอบตัวดีๆ คุณจะเห็นว่า ยังมีคนที่พร้อมจะจับมือคุณในวันที่คุณล้ม บางที เราอาจจะไม่ได้ต้องการคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แค่ต้องการใครสักคนที่บอกว่า ฉันเข้าใจ และอยู่ตรงนี้ ก็พอแล้ว ขอฝากไว้หนึ่งประโยค มากกว่า แม้วันนี้คุณจะเดินช้า แต่คุณก็ยังอยู่ในการเดินทาง ไม่เป็นไรเลยถ้าคุณยังรู้สึกไม่ไหวแต่ได้โปรด อย่าหยุดรักตัวเอง อย่าหยุดหวัง แม้แสงข้างหน้าอาจจะยังไม่ชัด เพราะวันหนึ่งเมื่อคุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไป คุณจะมองย้อนกลับมา ด้วยรอยยิ้ม แล้วบอกตัวเองได้เต็มปากว่า เก่งมากนะที่ไม่ยอมแพ้ไปก่อน หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆครอบครัวของคุณและคนที่คุณรักเพื่อดึงเขากลับมาอีกครั้งขอบคุณครับ